สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ เรื่องราวในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า ผีหิวบุญ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่ง เขาว่ากันว่าที่นี่ คือเฮี้ยนนักเฮี้ยนหนา จริงๆเรื่องราวของที่นี่ ก่อนหน้านี้ก็เคยได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ที่มันมาสะดุดก็เพราะ พอไล่เรียงถามไปถามมา ปรากฏว่า หวยก็มาออกว่าเป็นที่เดียวกันหมดนะสิค่ะดังเรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เรา เป็นนิสิตมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง จริงๆก็เป็นคนต่างจังหวัด ที่เข้ามาเรียน เพราะว่าบ้านของน้าอยู่แถวนั้นค่ะ เราพักอยู่หอพักแห่งหนึ่ง เป็นตึกแฝดแปดชั้น ในวันแรกที่พ่อกับแม่ พาเราย้ายเข้ามาอยู่ที่หอนี้นะคะ เราหาหอแห่งนี้ คือเราหาหอพักแห่งนี้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ยังไม่เคยเห็นหอจริงๆมาก่อน คือมาเห็นครั้งแรก ก็ตอนมาจ่ายค่ามัดจำ และพี่คนดูแลหอพัก ก็พาไปดูห้องนั่นแหละค่ะ แต่ตอนเราไปจ่ายค่ามัดจำ ไปจ่ายอีกตึกหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตึกแฝดไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร ในตอนแรกเราก็โอเคนะ ก็นึกว่าจะได้อยู่ที่ตึกที่มาจ่ายค่ามัดจำ แต่ที่ไหนได้ พี่คนดูแลหอพักเขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นอีกตึกหนึ่งที่ตั้งอยู่ถัดไปอีก ก็เป็นตึกแฝดนั่นแหละค่ะ เราได้ห้องพักชั้นที่สอง ห้องที่เราพัก จะอยู่ตรงกับประตูลิฟต์แบบพอดีเป๊ะๆเลยค่ะ ความรู้สึกแรกที่เปิดห้องไป เหมือนในหนังผีเป๊ะเลยค่ะ ลมอะไรไม่รู้พัดผ่านหน้าเราไป แต่ในใจตอนนั้นไม่ได้คิดนะคะ คิดแค่ว่าห้องใหม่ๆกำลังเห่ออยู่ พอพี่คนดูแลหอพักแนะนำอะไรเสร็จสรรพ เขาก็กลับออกไป เราก็เดินไปถามแม่เลยค่ะ ว่าแม่รู้สึกอะไรไหม คือแม่เราจะมีสัมผัสที่หก แต่เราไม่รู้ว่าเพราะแม่ไม่อยากให้เราคิดอะไรมากหรือเปล่า แม่ก็บอกว่า รู้สึกเฉยๆ เราก็โอเค หลังจากนั้น เราก็ไปไหว้ศาลตรงหน้าหอพักตามธรรมเนียม พอเสร็จก็กลับเข้ามาจัดของค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ห้องของเรานั้นไม่ได้มีพระนะคะ จุดเริ่มต้น มันก็อยู่ตรงคืนแรกนี่แหละค่ะ ด้วยความที่เดินทางไกล และพ่อกับแม่ก็ขี้เกียจขับรถไปนอนที่บ้านของน้า สรุปในคืนนั้นพ่อกับแม่ของเรา ก็เลยนอนที่หอพักเราก่อนค่ะ ในตอนที่เราหลับ เราฝันว่า หอของเรา กลายเป็นตึกร้างที่มีผีอยู่เต็มไปหมดเลย เรากลัวมากๆ วิ่งหนีเท่าไหร่ก็วนกลับมาที่เดิมตลอด ในฝันมีเสียงหัวเราะขึ้นมา เรามองไปตามเสียงหัวเราะนั้น ก็เห็นเป็นผู้หญิงผิวขาว ใส่ชุดสีชมพู หน้าตาสวย ไว้ผมยาวมาก เธอปล่อยผมให้ลากถึงพื้น กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ที่มันโยกเยกได้ ส่วนข้างๆกันนั้น มีผู้หญิงยืนอยู่อีกคน เนื้อตัวขาวซีด และหน้าตาน่ากลัว มองมาที่เรา ผู้หญิงคนที่ใส่เสื้อสีชมพูนั้น ชี้นิ้วมาที่เรา และบอกให้เราเดินไปนับตุ๊กตา ที่ศาลที่อยู่ติดกับทางเข้าหอค่ะ ด้วยความที่เรากลัว เราก็เลยไปนับ นับครั้งแรกได้หกตัว และผู้หญิงคนนั้นก็บอกให้เรานับอีก แต่พอนับอีกทีหนึ่งได้สี่ แล้วเขาก็หัวเราะ หัวเราะแบบสะใจมากๆ จากนั้นก็ไม่มีอะไร พอในตอนเช้ามานั้น เราก็เล่าความฝันให้แม่ฟัง แม่บอกกับเราว่า แม่เราบอกว่าเขามาให้หวยหรือเปล่า แต่แม่ก็ไม่ซื้อค่ะ พอตกตอนเย็นมา หวยออกตัวนั้นจริงๆค่ะ คือย้ายเข้าหอพักวันที่สิบห้า หวยออกวันที่สิบหก แม่เรานี่ร้องกรี๊ดเลยค่ะ เพราะเสียดายที่ไม่ได้ซื้อ พอถึงวันที่มหาลัยเปิดเทอม พ่อกับแม่ก็ต้องกลับ ใจนี่หายแวบเลยค่ะ เพราะไม่อยากให้แม่กลับ มันกลัวจริงๆ ในคืนแรกที่เราต้องอยู่ที่นั่นคนเดียว ในที่ที่ไม่คุ้นเคยก็มาถึง ในช่วงแรกๆเราก็นอนหลับปกติ ไม่มีอะไร ไม่ได้ฝันอะไร แต่พอหลังๆเหมือนจะหลับไปแล้ว แต่อยู่ๆก็หายใจไม่ออก ขยับตัวไม่ได้ และความรู้สึกก็เหมือนโดนผีอำ สายตาเรามองไปที่ปลายเตียง ไม่ได้เจออะไร แต่มันดันมีมาที่ข้างเตียง เป็นผู้หญิงตัวดำ เห็นหน้าแค่ครึ่งหนึ่ง เธอมากระซิบข้างๆหูเราว่า ขอบุญหน่อย ช่วยทำบุญให้หน่อย เมื่อได้ยินแบบนั้นน้ำตาเราก็ไหลออกมาเลยด้วยความที่กลัวมากๆ เราก็ท่องบทสวดอยู่หลายรอบกว่าจะไป จนพอในตอนเช้าวันถัดมา เราก็รีบไปทำบุญที่วัดให้ทันทีเลยค่ะ ทำทั้งถวายสังฆทาน ทั้งใส่บาตรในตอนเช้า พอทำบุญเสร็จก็โล่งอกมาก คิดว่าคงไม่เจออะไรแล้ว แต่ปรากฏว่าเราคิดผิดค่ะ พอตกกลางคืนเป็นเหมือนเดิมอีก อาการผีอำมาอีกแล้ว แต่คราวนี้ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวเหมือนคืนก่อน ทีนี้มานั่งมายืนเต็มห้องเราไปหมดเลยค่ะ เราพยายามขยับตัวแต่ขยับไม่ได้ ท่องบทสวดก็แล้วก็ยังไม่เป็นผล แล้วอยู่ๆ ก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งตะโกนมาใส่หูเราว่า ทำบุญให้กูด้วย ถ้าไม่ทำ กูจะเอาไปอยู่ด้วย ด้วยความที่เรากลัว บวกกับความสงสัยว่าใครเป็นคนพูด เราเลยเหลือบตาไปมอง ปรากฏเห็นเป็นผู้ชายร่างท้วม ไม่เห็นหน้า แต่รู้สึกได้ว่ามันน่ากลัวจริงๆ ในใจตอนนั้นคิดถึงหน้าพ่อแม่ทันทีเลยค่ะ ท่องไว้ในใจตลอด ในเมื่อบทสวดก็ช่วยไม่ได้ ก็ขอให้บุญของพ่อแม่คุ้มครองลูกด้วยเถิด หลุดออกมาได้ค่ะ เราสะดุ้งตื่นขึ้นมา เลยคิดย้อนถึงความฝัน เลยเกิดความสงสัยว่า และทำไมมาขอเราต้องมาขู่ ถ้าขอก็ควรจะมาขอดีๆสิ นี่เล่นมาขู่ว่าจะเอาไปอยู่ด้วย ความรู้สึกของเราเริ่มไม่สนใจไม่แคร์แล้วค่ะ นึกในใจว่าถ้าคุณขู่ เราก็จะไม่ทำ จะเอายังไงก็เอา แล้วเราก็ไม่ทำให้เขาจริงๆ จนในวันถัดมาก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ เราโดนรถชนค่ะ มารู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว พี่ที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้เราฟังว่า ขณะที่เราขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ ก็โดนรถจากไหนไม่รู้วิ่งมาชน เรากลิ้งไปบนกลางถนน ซึ่งขณะนั้นก็มีรถยนต์ขับตามหลังมาด้วย แต่ยังโชคดีมาก ถ้าพี่เขาไม่ได้วิ่งไปดึงตัวเราเข้ามาข้างถนน รถยนต์คันนั้นคงเหยียบหัวเราและเละไปแล้ว ต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆ ตอนนั้นคิดว่าเป็นเพราะเราไปท้าทายเขาหรือเปล่า ที่ไม่ยอมไปทำบุญให้เขา แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ แต่ถึงยังไงก็ตาม แต่เชื่อเอาไว้ก่อนค่ะ เมื่อพ่อกับแม่เรารู้ พ่อก็รีบมาหาเราทันที แล้วหลังจากออกมาจากโรงพยาบาล พ่อก็รีบพาเราไปทำบุญ แล้วไปเช่าพระมาไว้ที่ห้องของเรา เรื่องมันเหมือนจะจบใช่ไหมคะ แต่มันก็ยังไม่จบ จากที่โดนผีอำทุกวัน กลายมาเป็นผีอำทุกวันพระ บางคนสงสัยว่าทำไมไม่ย้ายออกไป คำเดียวสั้นๆเลยค่ะ คือเสียดายค่าประกัน เราต้องทำบุญทุกๆวันพระ ซื้อพวงมาลัยมาไหว้พระที่ห้อง เพื่อที่จะได้ไม่โดนผีอำอีก บางทีเรากลัวเพราะโดนผีอำมากจนเราไม่กล้านอน ในช่วงแรกๆก็ทรมานมาก ไม่อยากจะกลับห้อง อยากจะไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ห้อง แต่พอหลังๆเขาก็เริ่มมาไม่ที มาบางครั้งในช่วงที่ไม่ได้ทำบุญไปให้เท่านั้น ที่ที่เราเล่ามาทั้งหมด ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสียนะคะ ข้อดีของเขาก็มี อย่างเช่นมาให้หวยด้วยเหมือนกัน เพราะเราก็เคยซื้อตามด้วย แกถูกติดต่อกันหลายงวดมาก หรือกระทั่งกับเรา ที่จะมีบางสิ่งบางอย่างมาเตือนเรา เวลาที่จะเกิดอันตรายหรือสิ่งไม่ดีกับเราค่ะ อย่างเช่น มีครั้งหนึ่ง เราจอดรถติดไฟแดง พอไฟเขียว ก็กำลังจะขับรถออกไป แต่เราได้ยินเสียงเรียกชื่อเรา เราเลยหันหลังกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นว่ามีใครที่รู้จัก แล้วรถมอเตอร์ไซคันข้างหลังของเรา เขาเลยขี่แซงเราไปก่อน ปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซคันนั้นโดนชนค่ะ นึกในใจว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ยินเสียงเรียก คนที่โดนรถชนก็คงจะเป็นเรา ต้องขอบคุณเขาจริงๆ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ฝันค่ะ ไม่ได้โดนผีอำ เราฝันว่ามีเด็กแฝดตัวติดกันสามคน มายืนคุยกับเรา พอคุยไปได้สักพัก เด็กทั้งสามคนนั้นก็ถามเราว่า พี่ พี่อยู่ที่นี่หรอ หนูอยู่ที่นี่ หนูอยู่มานานแล้ว แม่ไม่มาหาพวกหนูสักที ในฝันตอนนั้น เด็กยืนอยู่ใต้ต้นโพค่ะ เป็นต้นโพที่ใหญ่มากๆ และตรงใต้ต้นโพมีศาลเก่าเต็มไปหมด มีทางตุ๊กตาที่เขาเอาไว้ไหว้ศาล ทางน้ำแดงน้ำเขียว ความรู้สึกในฝันเหมือนจะไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ เราก็เลยเดินหนี และเด็กสามคนก็เดินตาม เราเลยเปลี่ยนเป็นวิ่งแทน เด็กสามคนก็ยังคงวิ่งตามเรามาอีก ช่วงจังหวะที่เรากำลังวิ่งหนีนั้น เขาก็บอกกับเราว่า ขอบุญหน่อย ขอบุญหน่อย เราก็หันไปดู ปรากฏว่าเราเห็นแขนขาเด็กแฝดสามคนนั้น เริ่มจะหลุดออก หน้าก็เริ่มเปลี่ยนจากหน้าตาที่น่ารัก กลายเป็นน่ากลัวแทน เราวิ่งหนีไปร้องไห้ไปด้วย พยายามสวดมนต์แผ่เมตตา แต่เขาก็ยังคงวิ่งตาม เราเลยนึกถึงหน้าพ่อกับแม่ แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะ รู้สึกตัว คือทั้งตัวเต็มไปด้วยเหงื่อ ตัวนี้ชุ่มเลยค่ะ ทั้งๆที่เปิดแอร์นอน หลังจากวันนั้นเราเล่าให้เพื่อนฟัง จะไม่มีเพื่อนคนไหนกล้าจะมานอนที่หอพักของเราเลย เราทนอยู่มาหนึ่งปีเต็มๆ พอวันที่ต้องย้ายออกจากหอพัก พอเข้าไปคุยกับพี่คนที่ดูแลหอพัก เพื่อที่จะเอาค่ามัดจำคืน คนดูแลหอพักเขาก็ทำหน้าแบบยิ้มๆ แล้วถามเราว่า ครบสัญญาแล้วหรอ ทนอยู่มาได้ยังไงตั้งนาน เราได้ฟังก็สงสัยเลยถามกลับไปว่า ทำไมหรอคะ คนดูแลหอพักเขาก็ตอบกับเรามาแค่ อ๋อเปล่าเปล่า ถ้าเป็นพี่นะ พี่ออกไปตั้งนานแล้วล่ะ คงอยู่ไม่ไหว พอเราได้ยินแค่นั้น เราก็เข้าใจเลยค่ะ สรุปได้เงินประกันครบออกมาแบบแฮปปี้ ทุกวันนี้ย้ายมาอยู่หอใหม่ ก็ปกติดีค่ะ ไม่ได้เจออะไรอีกแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังเรื่องนี้แล้วชอบและถูกใจ อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาในที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วยฝันดี สวัสดีค่ะ